ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ โรลเลอร์ลิด Aero Clutch กับรถ Stormtrak ตัวใหม่นะครับ นี่ รอเลย ตัวนี้ก็ยังสามารถเลื่อนได้ปกตินะครับ นี่เลื่อนได้ปกติเลย โอเค ทีนี้เราจะมาดูการทำงาน ตัวแรกตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นปุ่มปิดเปิด แต่นี้เราจะกดไม่ได้ นะครับ อันนี้กันขโมยกันเด็กเล่นกันคนอื่นมือซนนะครับ วิธีจะเปิดจะเปิดยังไง อ่ารีโมทรถนะครับ กดปลดล็อกนะครับสองครั้งนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กด สามารถกดได้เลย ในกรณีที่รถล็อกจะไม่สามารถเปิดและปิดได้นะครับ อ่าอันนี้กดหยุดได้เหมือนกัน กดหยุดกดปิด ใช้ได้หมดเลย นิ่มๆครับ คูลๆนิ่มๆ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ แล้วก็ตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดไฟ แต่ปุ่มล็อกเนี่ยครับจะเป็นสำหรับ ล็อกกระบะท้าย แต่ตัวนี้ยังไม่มีเสริมนะครับ ยังไม่มีเสริม อ่า ทีนี้เปิด ผมจะเปิดให้ดูนะครับ กด อ่า ทีนี้รถล็อกแล้ว รถล็อกแล้ว กดปลดล็อกสองครั้ง หนึ่ง สอง กดเปิด อ่า กดเปิด กดหยุดได้นะครับ กดหยุดได้ กดหยุด กดปิด กดหยุด กดปิด นี่ นี่จะมีไฟ ไฟตัวนี้จะดับตอนรถล็อกนะครับ ล็อกรถนะครับ ไฟจะดับปับอ่า เปิดไฟต้องเปิดด้วยรีโมทนะครับ ต้องเปิดด้วยรีโมทตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ อ่ากดปิด ไฟมีสามระดับเช่นกัน
หล่อครบจบที่ผม Absolute สี่คูณสี่ Off Road